สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆนะครับก็มาเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้พบกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่2นะครับเดือน 11 2566 นะครับผม สำหรับแนวทางเลขเด่นตารางของเราเมื่อวานนี้ น่า จะหลุดนะครับพี่ๆน่าจะมาแค่เลขวิ่งในรอบเดียวเนาะสายรูดนี้หลุดนะครับ สายรูดนี้หลุดนะครับพี่ๆ ของเรานะครับเนาะผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับเนาะรอบพิเศษเนี่ยของเรานะครับสายเจาะนี่ไม่มานะครับเนาะ หนีหมดเลยนะครับผมเน้น2 1 2 4เขาออก2 3กับ2 2นะครับ ใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับในรอบพิเศษเนี่ย นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆ เด้งบนเด้งล่างนะครับสลับในรอบพิเศษเนาะ ส่วนเลขตารางนะครับเลขตารางของเรา ก็ ไม่มานะครับพี่ๆไม่มานะครับเราต้องขอโทษขออภัยด้วยสลับเมื่อวานนี้มาแค่สายวิ่งในรอบเดียวนะครับในรอบพิเศษนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้เลขตารางของเราก็จะมีที่เลข0เลข1เลข8เลข5เลข7แล้วก็เลข4นะครับผม สายวิ่งนะครับสายวิ่งสายรูด สายวิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่5นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข4นะครับวันนี้ได้เลขพี่น้องนะครับผม50 51 57 58นะครับ40 41 47 48นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่4 5 8 5 4 1นะครับผมนี่เลย เลขตารางของเราก็4กับ5นะครับตัวเด่นเนาะใครที่ชอบจับวินที่เลขตารางก็ตามนี้เลยนะครับ41นะครับผม48 58 50นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสลับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ